หากจะถามว่าพระเอกนางเอกของโรงเรียนบ้านหนองบัวแดง จังหวัดเชียงราย หน้าตาเป็นอย่างไร คำถามนี้คงจะตอบยาก เพราะหลายสิ่งหลายอย่างดูจะเป็นพระเอกนางเอกกันทั้งนั้น โรงเรียนบ้านหนองบัวแดง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ มีการบริหารจัดการในโรงเรียนด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งครู นักเรียน ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา และองค์กรในท้องถิ่น ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนพอเพียง ฝึกให้ผู้เรียนอยู่อย่างพอเพียง และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัว และสังคม
ในขณะที่เราทำไปด้วยเราก็วิเคราะห์ถึงว่าสิ่งที่มันจะเป็นไปได้ในการขับเคลื่อนบางครั้งนะในกิจกรรมที่เราทำอาจจะใช่ในที่อื่น แต่ไม่ใช่ในบริบทของเรา เราก็มีการปรับเปลี่ยนให้กิจกรรมต่างๆนั้นให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนขึ้น ก็ก็มีการปรับแก้อยู่เรื่อยๆจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราทำงานกันเป็นคณะโดยมี องค์คาพยพของทั้งผู้ปกครองทั้งชุมชน ทั้งคณะกรรมการสถานศึกษาและครูบาอาจารย์ได้มาช่วยกันในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาตัวนี้ ก็เกิดเป็นรูปแบบที่พอจะเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างให้กับโรงเรียนในเครือข่ายได้
โรงเรียนบ้านหนองบัวแดง ได้จัดกิจกรรมด้านเศรษฐกิจพอเพียงให้นักเรียนได้ปฏิบัติ จนเกิดความชำนาญ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ และสนับสนุนส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการเรียนรู้ตามวัย
นี่ตัวเมียนะคะ ถ้าตัวเมียมันจะไม่มีจุดดำนะคะสองข้างนี้
โดยบูรณาการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงลงใน แปด กลุ่มสาระ และมีการจัดทำโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนสู่เศรษฐกิจพอเพียง สี่ ด้าน คือด้านปศุสัตว์ ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านประมง และด้านพืช โรงเรียนบ้านหนองบัวแดง ยังมีการดำเนินโครงการให้สอดคล้องและรองรับกับกิจกรรมเด่นของโรงเรียน เช่น กิจกรรมเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน กิจกรรมโรงเรียนธนาคาร กิจกรรมอาหารพอเพียง กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมนักเรียน
ส่วนกิจกรรมที่มองเห็นชัดเจนของหลักสามห่วงสองเงื่อนไขนั่นก็คือโครงการอาหารกลางวันแบบพอเพียง นะครับนะ นั่นคือเราฝึกให้เด็กรู้จักการรับประทานอาหารให้มีความพอเพียงนั่นก็คือคำว่าพอประมาณนะครับคือประมาณตนว่าจะรับประทานอาหารขนาดไหนที่ตัวเองจะอิ่มความมีเหตุผลก็คืออาหารที่เด็กนักเรียนจะทานนั้นนะครับต้องการทานอะไร แล้วทานอาหารประเภทนั้นแล้วมีคุณค่าอย่างไรภูมิคุ้มกันก็คือเด็กนักเรียนได้ทานอาหารที่มีคุณค่าพอเข้าโรงอาหารแล้วนะครับฝึกให้เด็กรุ่นพี่ให้โอกาสกับรุ่นน้องก่อนว่าตัวเล็กตักอาหารก่อนอะไรประเภทนี้นะครับอันนี้คือเรื่องของฝึกวินัยเรื่องของคุณธรรมในปัจจุบันนี้การรับประทานอาหารซึ่งซึ่ง ภาษาสากลเขาเรียกว่าบุฟเฟ่ตัวนี้นะครับชุมชนเริ่มมองเห็นความสำคัญของโรงเรียนว่าเป็นการลดต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายอย่างเห็นได้ชัด
ผู้อำนวยการท่านประชุมท่านก็มาถามผู้ปกครองก่อนนะคะว่าถ้าโครงการนี้จะมีข้าวหนึ่งถังพลังหนึ่งปีผู้ปกครองจะพร้อมด้วยไหมผู้ปกครองก็ยกมือพร้อมกันผู้ปกครองทุกคนเห็นชอบด้วยโครงการนี้ค่ะ ก็มีแต่ที่นี่นะคะที่โรงเรียนที่นี่แหละทำค่ะ
ขณะเดียวกัน ในด้านบุคลากรของโรงเรียนได้มีการส่งเสริมเติมความรู้อยู่เสมอ เพื่อเพิ่มพูนทักษะความรู้ของครู และก้าวสู่การเป็นต้นแบบพอเพียง ด้วยการนำแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นตัวอย่างที่เห็นและสัมผัสได้จริงของนักเรียน
ถ้าพูดถึงจริงๆเราบอกได้เลยว่าการใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงใช้เมื่อไหร่อย่างไรก็คือผมจะตอบกับ คณะครูหรือนักเรียนที่มาดูงานบอกว่าถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่วันนั้นเราต้องใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับตัวเองคนรอบข้างให้เกิดประโยชน์ที่สุด
ก็เรียนรู้จากคุณครูไพลินเนี่ยครับ ให้สอนการใช้การปลูกผักแล้วก็นำเมล็ดมันมาใช้ยังไงอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็จำจำเอาแล้วก็เอาไปปฏิบัติที่บ้าน จนได้พืชมากเพียบเลย เพราะว่าผมก็จะเดินไปขายถามเขาว่าเขาจะซื้อผักไหมก็รู้สึกดีใจครับ รู้สึกดีใจที่ได้นำเงินเข้าบ้าน ช่วยลดภาระของปู่ที่ทำงานอยู่คนเดียว
ท่ามกลางชุมชนไทยมุสลิม โรงเรียนบ้านคลองยางจังหวัดกระบี่ เป็นหนึ่งในสถานศึกษาพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาที่ได้รับการยอมรับว่า เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีศักยภาพในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาจัดการการศึกษา
เวลาเธอไม่อยู่ฉันก็จะช่วยดูแลลูกๆของเธอ ลูกที่ดีของพ่อแม่ จะเป็นศิษย์ที่ดีของครู และจะเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ
โรงเรียนบ้านคลองยาง เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน รวมทั้งหน่วยงาน องค์กร มูลนิธิต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของโรงเรียน ภายใต้การบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล
ที่โรงเรียนเนี่ยครับจริงๆแล้วถ้าพูดแล้วเป็นโรงเรียนค่อนข้างจะอยู่ในชนบท เพราะการบริหารจัดการตรงนี้ในเรื่องของงบประมาณที่จะเราได้รับมาจากส่วนกลางนี่ก็ไม่มีเลยเพราะการบริหารจัดการของโรงเรียนส่วนใหญ่ก็พึ่งพาตนเองการพึ่งพาตนเองนี้ก็ไม่ได้ไม่ใช่ว่าโรงเรียนเนี่ย ทำแต่โดยลำพังนะครับแต่การมีส่วนร่วมของชุมชนที่เข้ามาช่วยกันพัฒนาโรงเรียนเห็นว่าในการพัฒนาทั้งทั้งทั้งมวลนะครับในโรงเรียนเนี่ยเราเห็นว่าสิ่งต่างๆที่ได้มาไม่ว่าสิ่งปลูกสร้างที่ดินนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสื่อต่างๆส่วนใหญ่เนี่ยเราได้รับมาจาก หน่วยงานจากภายนอกนะครับไม่ใช่เป็นหน่วยงานของรัฐโดยตรงนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาคีการมีส่วนร่วมโรงเรียนเนี่ยจะเน้นในเรื่องของทักษะชีวิตเพราะว่าต้องการที่จะ จัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชนเพราะว่า พี่น้องมุสลิมเนี่ยความคาดหวังของโรงเรียนก็คือต้องการให้นักเรียนที่ออกไปจากโรงเรียนแล้วเนี่ยสามารถไปอยู่ในชุมชนได้อย่างมีความสุขนะครับนั่นคือเป็นความปรารถนาของทางโรงเรียนครับ
โรงเรียนบ้านคลองยาง มีการจัดการเรียนการสอนและการพัฒนาผู้เรียน ทั้งระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษาให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน จัดการเรียนการสอนยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นคุณธรรมนำความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีสุขภาพอนามัยที่ดี มีทักษะในการทำงาน รักการทำงาน มีจุดเด่นคือการพัฒนาคุณลักษณะและอุปนิสัยสำคัญให้กับนักเรียน เช่น ใฝ่เรียนรู้ มีความสามารถในการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิตโดยใช้เทคโนโลยีสนับสนุนอย่างเหมาะสม รวมทั้งส่งเสริมการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานและศูนย์บริการชุมชน มีการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียนโดยชุมชนมีส่วนร่วมตามสภาพความพร้อม
ชุมชนจะให้ความสำคัญในเรื่องของ หลักปรัชญา แล้วก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นวิทยากรให้กับโรงเรียนนะคะโดย โดยเฉพาะในเรื่องของฐานต่างๆเนี่ย เพราะว่า ชุมชนสนใจในเรื่องเรื่องเหล่านี้นะคะเขาก็ได้นำสิ่งเหล่านี้เข้ามาช่วยเป็นวิทยากรให้กับนักเรียนโดยครูก็ต้องเรียนรู้ควบคู่ไปกับนักเรียนจากชุมชน
ชุมชนดำเนินการอะไรอยู่แล้วก็เด็กก็ได้ได้ฝึกแล้วก็เอาวิชาที่ได้ศึกษาเล่าเรียนเนี่ยสามารถเอาไปใช้กับชีวิตจริงได้
แต่บางอย่างชุมชนก็ได้ อะไรไปจากโรงเรียนโดยในเรื่องของหลักปรัชญานะคะได้ได้เรียนรู้ไปด้วยได้ได้ช่วยกันนะคะตอนนี้ แล้ว โรงเรียนกับ ชุมชนก็ ไปพร้อมๆกันนะคะ
ถ้าผู้ปกครองเป็นแบบอย่างที่ดีครูเป็นแบบอย่างที่ดีนักเรียนก็จะได้ดูเป็นแบบอย่างต่อไป
ถ้าเราปฏิบัติตัวเหมือนกันระหว่างโรงเรียนกับชุมชนกับครอบครัวเนี่ยเด็กจะได้คำตอบในตัวของมันเองหมด
ก็ให้ความสำคัญในฐานะที่โรงเรียนเป็นบ้านของคนทุกคนในในในชุมชนนี้เป็นบ้านหลังที่สอง